ปีนี้เรารวยขึ้นหรือจนลง วันนี้ลองมาตรวจสุขภาพการเงินปลายปี ผ่านคำถามและการสำรวจความมั่งคั่งกัน ข้อแรก ปีนี้ใช้เงินไปมากน้อยแค่ไหน เปรียบเทียบกับรายรับและงบประมาณที่เราตั้งไว้ ว่าค่ากินค่าช็อปเท่าไหร่ ของจริงเป็นไปตามที่คาดไว้ตั้งแต่ต้นปีไหม ข้อ 2 เงินออมตามเป้าหมายเป็นยังไง เช่น ตอนต้นปีตั้งใจไว้ว่าจะเก็บเงินเดือนละ 2,000 บาท แต่ผ่านไปทั้งปี เปิดบัญชีดูมีไม่ถึง 10,000 บาท ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเงินออมของเราไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ข้อ 3 หนี้สินมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เพิ่มขึ้นหรือลดลง ตอนต้นปีผ่อนบัตรผ่อนของรวมกันเดือนละ 8,000 บาท ปลายปีกลายเป็น 10,000 บาท ถ้าหนี้เพิ่มทั้งที่รายได้เท่าเดิม อันนี้คือสัญญาณว่าการเงินของเราเริ่มน่าเป็นห่วง ข้อ 4 ทบทวนเป้าหมายทางการเงินที่วางไว้เมื่อต้นปี เช่น บางคนตั้งใจจะซื้อบ้าน ลองดูว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันเป็นไปตามที่วางแผนไว้หรือเปล่า เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น หรือไกลกว่าเดิม หรือถ้าอยากรู้ภาพรวมแบบชัดๆ ลองสำรวจสินทรัพย์และหนี้สินทั้งหมดที่มี แล้วนำสินทรัพย์มาลบด้วยหนี้สิน ก็จะรู้ว่าเรามีสุขภาพทางการเงินดีแค่ไหน ปลายปีนี้ลองถามตัวเองตรงๆว่า ตอนนี้ยังโอเคอยู่หรือเปล่า หรือเริ่มน่าเป็นห่วง ปีนี้อาจจะยังไม่ดี แต่ปีหน้าเราจัดการใหม่ได้ ขอให้ปีใหม่ที่จะถึงนี้ เป็นปีที่การเงินแข็งแรงขึ้น เก็บเงินได้มากขึ้น ได้โอกาสดีๆเข้ามาไม่ขาด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ปีหน้าเราจะโตไปด้วยกันนะ